เชิญเลยฮะ
ได้
บรรยากาศ ตลาดเชิญเลยค่ะ
บรรยากาศ นะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปนะฮะพอดี เป็นวันที่ขอบคุณพระเจ้านะครับ
ค่ะ
งั้นตัวดาวโจนส์เองตัว NASDAQ นะครับ S&P 500 ชายนะฮะ
เงียบ <laughs> วันหยุดเขาค่ะ
เป็นวันหยุดเขานะครับ แต่เมื่อเช้าถ้าใครอยู่ในห้องก็จะรู้ว่าเราคอมเมนต์ทองคำตั้งแต่ตอน8โมงเช้านะฮะ
โอ้เหรอฮะเออค่ะค่ะ
นะ งั้นไปอยู่ในกลุ่มนะครับ ถ้าใครอ่านเข้าใจใครเห็นยังไงนะครับ เราลองมาเปิดกราฟทองคำก่อนนะฮะนะครับ
ได้เลยค่ะ
เราลองมาดูกราฟทองคำแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ บน time frame นะฮะที่เกิดขึ้นนะครับของทองคำนะฮะ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ ถ้าผมใช้ time frame เล็ก เพื่อจะได้เห็นว่าไอ้ช่วง8โมงเนี่ยที่เราส่งข้อความกันในกลุ่มเนี่ย ถ้าเราใช้
ค่ะ
time frame 5 นาทีเราจะเห็นเวลาของมันนะครับ เพราะเราก็บอกว่าถ้าทองคำสามารถยืนนะฮะ ไม่หลุดจาก 2634 ได้เนี่ยทองคำก็จะขยับขึ้น นะครับ แล้วเข้าสู่โซน
ค่ะค่ะ
ของการเคลื่อนตัวนะฮะของการ rebound กลับขึ้นมานะฮะ ขอให้ผ่าน
อืม
61.8 38.2 นะครับ ตอนนี้ทองคำ
ค่ะ
บน time frame เล็กนะครับ ก็จะเริ่มถอยลงนะฮะเพราะว่าเมื่อเช้าขึ้นไปจนถึง 2662 นะครับ แล้วตอนนี้ย่อลงมานะครับ ประมาณ 6 เหรียญ เพราะว่าออกไปอยู่นอกรูปแบบนะครับ ในแนวทางของวิธีการคือ
ค่ะ
The Ghost Signal นะครับ ที่เราใช้กันอยู่ งั้นคนที่เล่นทองคำ นะครับ ก็อย่างที่เรียนฮะ เข้า time frame ไหนออก time frame นั้น เคลียร์นะฮะ เข้า time frame 5 นาทีออก time frame 5 นาที งั้นถ้าเราขยับ time frame เปลี่ยนเป็น 30 นาที เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันก็ยังไม่มีคำสั่งนะ ในตัวสัญญา เริ่มขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ยังนะฮะแกว่งตัวหรือการถอยตัวลงของทองคำที่เกิดขึ้นก็จะเกิดนะครับ ของการปรับฐานบ้างเล็กน้อย หลังจากนั้นคงต้องดูว่า ถ้าตัว indicator ที่เป็นสัญญาณยังไม่เกิดขึ้นนะคุณม่อน สุดท้ายทองคำก็อาจจะเดินหน้าขึ้นไป 2664 ได้นะครับ พอเราไล่ดู time frame แต่ละ time frame เราก็จะบอกว่า ไอ้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ นะฮะในแง่ของหลักการวิธีการของเรา มันก็จะบอกว่า ทองคำ ถ้าเธอจะขึ้นต่อ เธอต้องกลับไปยืน 2659 2660 ให้ได้ แล้วมันก็จะเกิดการ breakout ที่เกิดขึ้นนะฮะ งั้น ระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทองคำเองกำลังอยู่ในโซนเลือกทาง คุณม่อนนะฮะกำลังอยู่ในโซนเลือกทางที่เกิดขึ้นงั้น ถ้าสามารถผ่าน 38.2 บน time frame 2 ชั่วโมงได้ <coughs> นะครับก็คือยืนแถวบริเวณ 2660 ได้ ทองคำก็มีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปทดสอบข้างบนอีกครั้งหนึ่ง นะครับงั้นหลักการง่ายๆหลักคิดง่ายๆ อย่างน้อยทีเดียวเวลาเราเทรดทองคำนะครับ เราก็จะได้รู้ position งั้นพรุ่งนี้ ใครยังไม่ได้จองที่นั่งรีบรีบนะฮะ เพราะว่าจะได้เข้าบริบทของเรื่องของการสแกน ไปดูซิว่าไอ้ตัว indicator ดีๆเนี่ย นะครับที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันใช้ยังไง ประโยชน์ยังไง นะครับแล้วเครื่องมือทั้งหมดนะครับ พรุ่งนี้ เป็นวันของความรู้นะฮะเป็นวันของประสบการณ์หลายๆกูรูหลายๆค่ายนะคุณม่อน ที่จะมาปะทะกันมาบอกความลับบอกเคล็ดลับนะฮะนำพาท่านให้เข้าใจนะครับได้มากขึ้นนะครับก็ จบไปที่ทองคำ เราลองมาดูบิตคอยน์นะฮะ หลายคนก็ตามกันน่าดูนะฮะ <coughs> ขออนุญาตกลับไปที่ time frame 30 นาทีซะก่อน time frame 30 นาทีบอกว่าไอ้การกลับขึ้นไปของทองคำไอ้ของตัวบิตคอยน์ที่เกิดขึ้นนะครับ จากสิ่งที่เราเห็นนะฮะว่าไอ้แนวรับของกรอบตัว LR เนี่ยคุณม่อน นะครับ งั้นไอ้ตรง 91,000 เนี่ยมันจะเป๊ะไม่เป๊ะผมไม่รู้ แต่ถ้าเราใช้ตัว time frame 30 นาทีของตัว Bitcoin เราก็จะบอกว่า ไอ้โซน 91,000 เนี่ยนะครับ มันคือหน้าต่างและจังหวะของตัว Bitcoin ที่จะต้องเขาเรียกฮะสะสมนะครับเพราะการย่อตัวจาก 111,000 กว่า เหรียญลงมาเนี่ยนะครับแล้วลงมาที่ 91,000 เนี่ย งั้นจะเห็นว่าการที่เราใช้กรอบ linear regression เนี่ย มันกำลังทำหน้าที่ของมันทำงานของมัน แล้วมันจะเกิดอะไรอ่ะ ในกล่องเขียวด้านซ้ายบอกว่ามันเกิด price action ของราคา นะครับชุดของการกลับตัวชุดของกองคำสั่ง ชุดของตัวอะไรฮะ indicator ที่เป็น signal ยืนยันเห็นไหมฮะ มันก็จะเกิดเนี่ยบริบท รูปแบบ เมื่อไหร่ก็ตามเราคุ้นชินเราเข้าใจเราก็จะรู้ว่า target price ข้างหน้าล่ะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับทองคำในอนาคต ถ้ามันจะกลับจาก 91,000 มันจะต้องผ่านที่ 94,000 และ 96,000 ให้ได้ หลังจากนั้นถ้ามันทะลุ 96,000 target ต่อไปก็คือบริเวณของฟิโบที่0ก็คือ 98,500 LR บนอยู่ที่ตรงไหนแล้วกองคำสั่งขึ้นหรือยัง นะครับงั้น การเทรดที่ดีคือการหาจังหวะ นะครับ จุดเข้าซื้อแล้วก็จุดขาย นะครับ ที่สมควรและเหมาะสม เพราะถ้าบริบทของการซื้อในแง่ของตัว price action ของการกลับขึ้นไป ในมุมตรงกันข้ามของจุดขายก็แค่ทำตรงกันข้ามเท่านั้นเอง นะฮะในรูปแบบงั้นจะเห็นไหมฮะ กลับขึ้นมาอ้าวแล้วถ้าย่อจาก 98,000 ล่ะ ถ้าย่อจาก 98,000 นะครับสิ่งที่กำลังจะบอกเราว่า ถ้าไม่หลุด 95,000 เห็นไหมฮะ ถ้าไม่หลุด 95,000 ของการปรับฐานจาก 98,000 ตัว Bitcoin จะกลับขึ้นไปตอนนี้ Bitcoin ขึ้นไป 98,000 อีกรอบนะฮะ งั้นตอนนี้ การถือครอง Bitcoin ก็คือปล่อยให้ Bitcoin ขยับขึ้นไปจนเกิดกองคำสั่งนะครับงั้นเป้าหมาย target ก็คือจะขึ้นไป test หรือเปล่าล่ะ 98,500 แนวต้านที่2ในตัว LR บอก 100,200 งั้นจดนะครับ ตัวเลขเป้าหมาย2ราคาที่เกิดขึ้น หลังจากนี้ การเทรดสั้นๆนะฮะหรือการออกนะครับในจังหวะดังกล่าว นะครับเพียงแค่รอคำสั่ง เคลียร์นะฮะงั้น เทรดแล้วต้องสบายใจเทรดแล้วต้องมีความสุขนะครับงั้นใคร เทรดแล้วมีความสุขเทรดแล้วสบายใจกด1มานะฮะกด1มานะฮะวันนี้เข้า late นิดนึงนะครับ แต่ไม่มีปัญหา
โอเค
เรามาดูเซตนะครับลองดู
ค่ะ
TFEX คุณม่อน TFEX ใกล้เวลาแล้วนะ
ค่ะ เวลาอะไรพี่
สัปดาห์หน้า แนวรับ TFEX ตรงนี้จะเป็นอะไรก็ตามที่มีนัยยะสำคัญที่สุดแนวรับตรงไหนแนวรับ918นะครับจดนะครับ สัปดาห์หน้าแนวรับ2แนวนี้918นะครับกับ911จดนะฮะ แนวรับ918แนวรับ911ในเครื่องมือตัว Add-on The Ghost Signal กำลังจะบอกว่า บริเวณดังกล่าวเราจะเห็น สัปดาห์หน้าการ jumping นะครับ การ jumping บนรูปแบบของตัว TFEX แล้วจะโดดกลับทันที งั้นสัปดาห์หน้าจดดีๆนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามการไหลลงมานะครับ เราต้องติดตามนะครับ TFEX ต่ำกว่า918กับช่วง911 2ราคาเนี่ยจะเป็นจุดกลับตัวนะครับที่มีบริบทสำคัญที่สุดของตัว TFEX ที่เกิดขึ้นข้างหน้า นะครับงั้นตอนนี้ปล่อย TFEX ไปก่อน นะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งคืออย่าลืม927ที่เราให้ไว้ตลอดนะครับในการกำกับดูนะฮะว่าถ้ามันเหนือขึ้นไปได้927สุดท้ายเราจะเห็น TFEX กระโดดกลับขึ้นไป นะครับ
ค่ะ
งั้นรอ การรอคอยเป็นหัวใจสำคัญนะฮะความอดทนความนิ่งในตลาดสำคัญที่สุด นั้นทุกคนตอนนี้ อยู่ในกลุ่มทั้งหมดก็จะรู้ว่า วิธีการเทรดนะครับหลักการการเทรดยังไงนะฮะยังไง ขอกดหนึ่งหน่อยครับนะฮะว่าทุกคนเคลียร์เหมือนกันและเข้าใจเหมือนกันนะครับกดหนึ่งมาด้วยครับดูซิว่ามีคนติดตามมีคนที่เข้าใจ บนวิธีการได้มากขนาดไหนนะครับงั้นแนวรับล่างลงไปเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะฮะ จดดีๆนะครับ แนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นโอเคครับหุ้นการบ้าน หุ้นที่น่าติดตามเรามาดูใน The Ghost Signal มันเริ่มมีตัวเยอะขึ้นนะคุณม่อน บน Time Frame 1 นาทีก็ดีนะครับหุ้นที่ให้ไว้นะครับ
ค่ะ
TOA นะฮะ TOA นะฮะ สีที่เพื่อนๆบอกต่อกันนะครับ ไม่รู้โลโก้ก็ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปแปลโลโก้เขา อิชิตัน นะฮะน้ำกดน้ำดื่มน้ำด่างน้ำอะไรก็ไม่รู้ฮะอร่อยฮะผมเองยังกินชอบทานนะครับ สองตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น BH นะครับ ให้ติดตามนะฮะ HANA KCE แต่มีระดับราคาที่บอกไว้นะครับว่าตัว HANA อย่าลืมนะครับ เราให้ราคาแถวแถว 25-26 บาทนะครับ KCE เราให้ไว้แถวประมาณ 23-24 นะฮะยังรอได้นิดนึงไม่ต้องถึงขนาดรีบร้อนนะฮะงั้นวิธีการสแกน พรุ่งนี้จะเล่าให้ฟัง เคล็ดลับทั้งหมดจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วจะเปิดให้หมดนะครับ ใครไม่ฟังเสียใจนะฮะแล้วเสียดายนะครับว่าเอ๊ะจะเปิดอะไรได้อีกนะครับงั้นจด
ค่ะ
ไปนะฮะหน้านี้จดไว้หน้านี้ถ่ายแคปไว้ นะครับเป็นหุ้นที่เรามอนิเตอร์เป็นหุ้นที่เราติดตาม นะครับการรอจังหวะนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับการรอคอยที่ดีที่สุดนะฮะได้ราคาที่ถูกที่สุดนะครับงั้นอย่าลืมนะฮะ TOA อิชิตัน น่าสนใจนะครับวันก่อนให้ ITC ไว้นะครับ ไม่รู้ใครได้กำไรหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะก็ เป็นตัวที่ถูกสแกนนะฮะตามเครื่องมือและหลักการนะครับอ่ะคุณม่อนครับเชิญมีคำถามไหมฮะ เผื่อทางบ้านอยากจะถาม <coughs> หนึ่งยังกดน้อยอยู่เลยคุณม่อน นะครับต้องเยอะกว่านี้นะฮะหนึ่ง <laughs> คุณม่อนไม่ได้เปิดไมค์ครับ
อ่าค่ะได้ค่ะหนึ่งกดมาเรื่อยๆนะคะเข้าใจบริบทเหตุและผล เรื่องราวของ Signal the Ghost กันนะคะนักลงทุนค่ะขออนุญาตดูแต่ละท่านก่อนว่ามีคำถามอื่นๆอีกบ้างอ๋อมีส่วนใหญ่ก็คำถามติดไอ้ HANA กับ KCE เป็นหลักเลย
โอ้
อ่า
ฮันน่า ติดนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าอยู่ในห้องก็คงจะไม่ติดเพราะว่าเราก็จะบอกว่าจุดไหนที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าบนคำสั่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะเราเห็นการ rebound สั้นๆในช่วงก่อน ถ้าคุณม่อนจำได้นะฮะ เราจะเห็นการ rebound สั้นๆในช่วงก่อนเป็นเพราะอะไรเพราะว่าการ rebound แคบๆที่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
บนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คนจะติดกับดักตรงนี้คุณม่อน นี่คือการโดนฮันน่ากับ KCE วางกับดัก
ค่ะ
ผมให้นั่งดูกราฟเปล่าๆเล่นๆก่อนนะฮะกับดักที่ว่าคืออะไรคุณม่อน อ่ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ้นนะครับแล้วยังไม่ลงสุด คุณม่อน
ค่ะ
61.8 38.2 เห็นไหม ถ้าวันนี้คุณเทรดหุ้นแล้วคุณไม่เดินตามเครื่องมือ
อืม
คุณก็จะเข้าใจบริบทบอกว่าการ rebound ในรอบนี้ระหว่างตรง 38.2 คือการเด้งแถวแถวบริเวณ 36 บาทขึ้นไปแล้วจนถึง 41 บาทเนี่ย
ค่ะอืม
จะเป็นการ เด้งในช่วงของการเป็นขาลง
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเรียกอย่างนั้น ก็เพราะมันย้อนแล้วหลุดลง 38.2 คือ 6 30 บาทลงมา งั้นคนที่เทรดและประสบการณ์น้อยๆมักจะไปหลงกลหรือติดกับดักของช่วงการ rebound สั้นๆในช่วงการปรับตัวลงจากราคา 49 บาท
ค่ะ
เห็นไหมฮะงั้น กด 38.2 61.8 เป็นช่วงการพักตัว ถ้าพักตัวสำเร็จเขาจะเลือกทางขึ้น เคลียร์นะฮะงั้นตอบว่าการติดกับดักหรือการหลงกลของการเทรด
ค่ะ
ก็คือความไม่ละเอียด ถ้าคุณละเอียดคุณก็จะรู้ว่าเดี๋ยวฉันจะมารับแถว ต่ำกว่า 27 26 ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะเริ่มเข้าไปอยู่ใน
ค่ะ
LR ล่างแหละ เคลียร์นะฮะงั้นถ้ามีทำไงรอครับตรงนี้คุณมี HANA KC ไม่ควรนะฮะ ถ้าคุณเฟี้ยงเมื่อไหร่มันเด้งใส่หน้าคุณทันที นะครับบนรูปแบบของตัว The Ghost Signal ที่เกิดขึ้นงั้นรอจังหวะนะครับให้ดีดกลับขึ้นมาที่32 บาทแล้ว36 บาทแล้วเราลองดูทีท่าทีงั้นการวางรถแบบของการเทรด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณชำนาญมากขึ้น นะครับวิธีการเทรดแล้วคุณก็จะก็เลยฮะมีความเสถียรนะคุณม่อน มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเคลียร์นะฮะตอบฮาน่าได้ค่อนข้างให้รู้แล้วลองมาดู
ค่ะ
KCE ดีไหมฮะเพราะถามมา2ตัวพร้อมกัน
ค่ะ ได้ค่ะสองตัวค่ะ
เหมือนกันไหมคุณม่อน แหมถ้าเรียนหนังสือนี่เขาเรียกว่าลอกข้อสอบนะ
เหมือนกันฮะ ค่ะ
งั้นเรามาดูข้อสอบเรา เมื่อไหร่ก็ตามการพักตัวของตัว KC จาก 47 บาท บริบทมันบอกว่า ถ้าการย่อลงจาก 47 บาทแล้วอยู่ที่ 33 บาทได้ 32 บาทได้ มันจะ rebound แต่ถ้ามันไม่สามารถกลับขึ้นไป 38 ได้ แล้วดันย้อนกลับลงมา 33 บาทหรือ 34 มันหลุดลงมาสุดท้ายมันคือการ breakout เห็นไหมฮะ มันคือการ breakout งั้นเวลาเราเล่นหุ้นช่วงของการพักตัวพักฐานสุดท้ายกับดักที่สำคัญที่สุดคือห้ามหลุด 38.2 ถ้าหลุดคุณไปลงล่าง ลงล่างตรงไหน ตอนนี้คำสั่งของตัว KC HANA เริ่มขึ้นนะฮะ เริ่มชักเริ่มมีแล้วการถอยตัวไม่ลงอีกแล้ว หรือถอยลงก็รู้สึกเริ่มมีแนวรับมากขึ้น เราเริ่มสังเกตแล้วใช่ไหมฮะ งั้นคนที่เล่นรอบของ KC หรือ HANA สุดท้ายหลังจากนี้ไปค่อยๆสะสมนะครับ ใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนนะครับ แล้วจะเห็นว่าเราเริ่มซื้อแถว LR ล่างสำหรับคนเล่น swing trade หรือเล่นรอบ แล้วรอขายที่ LR บนนะครับทำง่ายๆ แต่คุณต้องมีวินัยและคุณต้องอดทน โอเคครับ คุณม่อนเคลียร์
ค่ะ
นะฮะ
ท่านที่ตาม KCE HANA นะ ก็ได้ไอเดียของพี่โค้ดไปนะคะนักลงทุนค่ะ ก็ลองดูนะฮะส่วนคำถามอื่นๆขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะฮะโอ้ก็ถามเยอะเหมือนกันนะฮะตอนนี้
ได้ครับ ได้
ส่วนใหญ่ติด39 41 บาทนะฮะ KCE HANA มีคำถามอื่นๆอีกไหมฮะคำถามอีกตัวหนึ่งฮะ Signal The Ghost เป็นอย่างไรหุ้น AIT ค่ะ
แน่แสดงว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์เพราะว่า
<laughs>
หุ้นกันบ้านเห็นไหมฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ทำไมเวลาเราเทรดหุ้น AIT เนี่ยเรามองจากไหน คุณม่อนเคลียร์หรือยัง เห็นไหมเมื่อต้นเดือนเราให้ AIT ราคา
อ๋ออ่ะ
3.70 บาทกว่า
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็มองว่าถ้า AIT จะกลับเนี่ยนะครับ สุดท้ายเห็นไหมฮะ 38.26 11.8 ก็คือเป้าหมาย 4 บาท
อืม
4 บาท 30 แล้วก็ไม่รู้จะ 4 บาท 70 หรือเท่าไหร่ก็ตาม เห็นไหมฮะ งั้นจังหวะของการเทรดนะครับ การใช้เครื่องมือสำคัญที่สุดก็คืออะไร วินัย พอขึ้นมาถึง 4 บาท 70 กว่าเห็นไหมฮะ ถ้ามันจะปรับตัวอีกครั้งหนึ่งจาก
ค่ะ
4 บาท 78 เห็นไหมฮะ วงกลมสีแดงด้านบน ถ้าจะพักตัว AIT ตามกฎนะฮะมันก็บอกว่ามันจะพักตัวอยู่ในกรอบ 38.2 คือ4บาท38กับประมาณ4บาท10กว่าเห็นไหมฮะ14ถ้าไม่หลุด4 บาท14ทำตรงกันข้ามกับ
ค่ะ
KC กับ HANA เมื่อกี้นี้ เพราะนี่คือกรณีศึกษาที่คุณเห็นชัดๆมากที่สุดคือ
ค่ะ
ถ้าการย่อตัวลงมาไม่หลุด 38.2 กับ 61.8 แล้วหลังจากนั้นสามารถกลับขึ้นไปได้จากราคา4บาท10กว่าจนถึง4บาท30กว่าเนี่ยสุดท้ายเห็นไหมฮะ AIT จะกลับขึ้นไปเห็นไหมฮะสุดท้ายขึ้นมาจนถึงราคา4บาท70ใหม่
ค่ะ
นะฮะงั้นหลักการทั้งหมดในแง่ของการเล่นนะครับในช่วงของการเหวี่ยงตัวกลับหรือการ rebound หรือการ pull back กลับเนี่ยนะครับเมื่อนั้นเนี่ยนะฮะพอเราจับหลักทุกอย่างได้เนี่ยการเทรดไม่ใช่เรื่องยากนะครับการอยู่รอดในตลาดไม่ได้สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าเราจะสามารถล็อกกำไรหรือสามารถตัดกำไรมาได้ยังไงนะครับงั้นอย่างที่บอกพอเราเห็นกราฟสิ่งที่ทุกคนต้องคำนึงคือวางโรดแมพของการเทรดให้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับงั้นคุณก็จะเดินโรดแมพด้วยความปลอดภัยเหมือนมี GPS อยู่กับตัวนะครับงั้นเราไปดูว่าพรุ่งนี้ The Ghost จะพูดเรื่องแท็บเล็ตเรื่องสมาร์ทโฟนเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวของอะไรฮะเทคโนโลยีสมัยใหม่กับตัวเรื่องของการสแกนได้ขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
โอเคครับคำถามอีกนะ
ได้ค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวก็
โอเค
ช่วยเอาใจไปเลยขอบคุณมากเลยค่ะพี่เด็ก
ได้แล้วช่วงเอาใจไปเลยนะครับตอนเที่ยงนะครับผมจะคุยหยอดเล็กน้อยสั้นๆเพราะเวลาจำกัดก็คงจะคุยเรื่องของ
ค่ะ
บล็อกถ้าใครสนใจฟังเรื่องบล็อก
ค่ะค่ะ
การใช้ block trade การทำ spread ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ใดทองคำก็ดีหรืออะไรก็ตามนะฮะหรือหุ้นนะครับลองฟังดูครับผมจะคุยสั้นๆให้ฟังนะฮะเพราะมีคนถามก็เลยถือโอกาสนึกได้ว่าตอบในรายการดีกว่าถ้าตอบแค่คนสองคนเพราะบางคนพยายามจะหัดเริ่มเล่นบล็อกขึ้นมานะฮะโอเคครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เดอะโกสขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราก็จะเจอพี่เดอะโกสในตัวเป็นๆกันในวันเสาร์นี้นะคะนักทุนก็ใครที่จองเรียบร้อยแล้วก็ไปเจอกัน9โมงเช้านั่นเองนะคะนี่ก็ฝากนักทุนกับการพัฒนาการเรื่องราวของชีวิตการเทรดหรือว่าการลงทุนในยุคใหม่พศใหม่นั่นเองนะคะก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทางด้านปัญญาประดิษฐ์แบบไหนอย่างไรแล้วแต่นะนักทุนประดิษฐ์ของนัก